ได้เวลาอัปเดตข่าวสารสังคมคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมกับความเป็นไปในรอบตัวเราในโลกคนเมืองกับผมอิทธิพัฒน์นะครับ ในอดีตอ่าวไทยตอนในหรือที่เรารู้จักกันว่าอ่าวไทยรูปตัวกอมีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรทางการประมงและสัตว์น้ำนะครับเพราะว่ามีแม่น้ำ5สายไหลมารวมตัวกันครับไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำบางปะกงแม่น้ำแม่กลองแม่น้ำเพชรบุรีนะครับรวมถึงแม่น้ำสายต่างๆก็มารวมตัวกันอยู่ตรงบริเวณนี้ผ่าน8จังหวัดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสมุทรสงครามจังหวัดสมุทรสาครประจวบคีรีขันธ์กรุงเทพมหานครรวมถึงจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดชลบุรีนะครับและยังเป็นพื้นที่ป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติครับเพราะว่ามีเศษหินดินตะกอนไหลมารวมตัวกันอยู่ตรงบริเวณนี้เมื่อถึงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมของทุกปีนะครับก็จะมีสัตว์น้ำเข้ามาอาศัยอยู่ตรงบริเวณนี้เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะลูกปลาทูครับซึ่งเป็นทรัพยากรสัตว์น้ำที่มีคุณค่าและมีความสำคัญทางเศรษฐกิจนะครับก็จะอพยพแหวกว่ายมาวางไข่อยู่ตรงบริเวณของอ่าวไทยตอนในนะครับเพื่อเลี้ยงตัวให้เจริญเติบโตครับก่อนที่จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับและกลับไปวางไข่บริเวณของอ่าวไทยตอนกลางอีกครั้งครับ จากความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำทำให้อ่าวไทยรูปตัวกอ ต้องทำการประมงที่สำคัญนะครับและก็ยังเป็นการประมงพื้นบ้านในเชิงพาณิชย์แต่ว่าปัจจุบันนั้นมีความเปลี่ยนแปลงไปครับเพราะว่าทั้งเครื่องมือที่ใช้ในการประมงครับรวมถึงการจัดสัตว์น้ำในช่วงของก่อนที่จะถึงฤดูวางไข่ครับก็ทำให้สัตว์น้ำนั้นลดลงไปเป็นจำนวนมากครับและธรรมชาติก็ไม่สามารถที่จะทดแทนได้ทันนะครับส่งผลให้ประชากรสัตว์น้ำก็ลดลงไปด้วยครับ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะครับหากเรารับประทานปลาทูที่ในช่วงของฤดูวางไข่นะครับหรือว่าจับสัตว์น้ำในช่วงของฤดูวางไข่ก็จะทำให้สัตว์น้ำนั้นมีราคาแพงขึ้นในอนาคตครับยังเป็นการตัดวงจรชีวิตปลาสัตว์ที่จะออกลูกหลานด้วยและยังทำลายวิธีการประมงนะครับโดยการจับสัตว์น้ำขนาดใหญ่ครับนอกจากนี้ผลศึกษาของประมงนะครับยังพบว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนครับปลาทูนั้นจะมีความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ 12.8 เซนติเมตรนะครับและเป็นปลาทูขนาดเล็กไม่สามารถวางไข่ได้ครับแต่ว่าหากปล่อยให้ปลาทูมีการเจริญเติบโตไป2เดือนปลาทูนั้นก็จะตัวใหญ่ขึ้นหรือที่เรารู้จักกันว่าปลาทูสาวครับมีความยาว 15.8 เซนติเมตรและก็วางไข่ได้นั่นเองนะครับมูลค่าทางเศรษฐกิจนั้นก็จะเพิ่มขึ้นมาจากในช่วงของก่อนที่จะปิดอ่าวไทยนะครับก็จะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจ 93.6 ล้านบาทแต่หลังจากปิดอ่าวรูปตัวกอไปแล้วมูลค่าจะเพิ่มขึ้นมาเกือบ3เท่าเลยทีเดียวอยู่ที่391 ล้านบาทครับนอกจากนี้นะครับในการจับปลาทูแต่ละวันนั้นจากเดิมที่130 กิโลกรัมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นจับสัตว์น้ำได้วันละ205 กิโลกรัมนะครับที่สำคัญครับยังพบด้วยนะครับว่าสัตว์น้ำมีขนาดใหญ่ขึ้นไม่ว่าจะเป็นปูม้าหรือว่ากุ้งแล้วก็ปลาเห็ดโคนนะครับที่จะพบได้ในพื้นที่ของอ่าวไทยรูปตัวกอด้วยเช่นเดียวกันครับสำหรับกุ้งแชบ๊วยหรือว่ากุ้งโอคักนี่นะครับก็จะพบได้มากหลังจากที่ไม่ค่อยจะพบนะครับในบริเวณของพื้นที่อ่าวไทยครับ การไม่จับสัตว์น้ำนะครับที่ยังไม่โตเต็มวัยถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับที่จะช่วยอนุรักษ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์และก็ยังเป็นสาเหตุหลักด้วยนะครับที่ทำให้มีความเจริญเติบโตของสัตว์น้ำครับสาเหตุหลักในปีนี้นะครับที่เราเผชิญกับฤดูแล้งที่ยาวนานครับดินหินตะกอนต่างๆอาจจะมีไม่มากพอที่จะมาหล่อเลี้ยงในพื้นที่บริเวณของอ่าวไทยรูปตัวกอมาตรการที่จะปิดอ่าวไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนะครับจะได้ผลดีมากน้อยขนาดไหนชาวประมงพื้นบ้านจะมีการปรับตัวอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานพิเศษของคุณวัชราทิต เกษศรีครับ
พื้นที่ 4,940.55 ตารางกิโลเมตรของอ่าวไทยตอนใน หรือที่เรียกกันว่าอ่าวไทยรูปตัวกอ ได้เริ่มมีการประกาศปิดอ่าวอีกครั้งเป็นประจำทุกปี ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน ถึง 31 กรกฎาคม เพื่อให้สัตว์น้ำที่ในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์และวางไข่ สามารถขยายพันธุ์และเจริญเติบโตได้ ฉะนั้นตลอด 2 เดือนนี้ชาวประมงที่ใช้เรือและเครื่องมือจับปลาขนาดใหญ่ หรือเครื่องมือจับปลาต้องห้ามตามประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ฉบับลงวันที่ 13 สิงหาคม 2556 ที่ประกาศห้ามใช้เครื่องมือทำการประมง 6 ประเภท รอบพื้นที่ 8 จังหวัดชายฝั่งอ่าวไทยรูปตัวกอ ประกอบกับล่าสุดในปี 2559 นี้ ได้มีการประกาศบังคับใช้พระราชกำหนดการประมง พุทธศักราช 2558 ห้ามใช้อวนรุนเคยไนล่อนสีแดง ด้าย 3 ขนาดตา 1.5 มิลลิเมตร เพิ่มเติม หากผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษหนักปรับสูงสุดถึง 30 ล้านบาท พร้อมยึดเรือและเพิกถอนใบอนุญาต
จะเรียนว่าในการปิดอ่าวเนี่ยมี 2-3 เป้าหมายนะครับ อย่างเช่นการเพิ่มจำนวนประชากรเนี่ยพูดง่ายๆ คือในช่วงที่สัตว์น้ำแพร่พันธุ์วางไข่นะครับ อันนั้นก็คือถ้าท่านจับไปก่อนที่จะได้วางไข่นะครับ หรือจับพ่อแม่พันธุ์ไปก่อนที่จะได้ผสมพันธุ์กันเนี่ยก็ไม่เกิดลูกขึ้นมาถูกไหมครับ ทีนี้พอเมื่อเกิดลูกขึ้นมาแล้วนะอย่างเช่นเราปิดอ่าวในข้างล่างเนี่ยเป็นช่วงที่ผสมพันธุ์พอดี ตอนนี้ลูกปลาจะโตก็ต้องมีที่ซึ่งมาโตถูกไหมครับ พื้นที่แถวเนี้ยเป็นพื้นที่ซึ่งเป็นแหล่งเลี้ยงตัวอ่อนที่เขาจะโตนะครับถ้าท่านจับวันนี้ท่านได้ลูกปลาตัวเล็กถ้าท่านคอยไปอีก2 เดือนท่านได้ปลาตัวใหญ่นะครับนั่นคือเป้าหมายที่มองเห็นชัดๆใน2ส่วนครับผม ประกาศนี้ใช้ตามกฎหมายเดิมนะครับ พระราชกำหนดการประมงปี 2558 เนี่ยให้อำนาจและกำหนดวิธีการบริหารจัดการให้กรมประมงค่อนข้างมากนะครับ เราจะพยายามใช้ตัวกฎหมายใหม่เนี่ยเข้ามาช่วยในการกำหนดนะครับ เพื่อให้ มีผลกระทบในเชิงลบให้น้อยที่สุดนะครับ ให้ชาวประมงเดือดร้อนน้อยที่สุด
สำหรับการปิดอ่าวไทยรูปตัวกอนั้นได้ดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลา 3 ปี ตั้งแต่ปี 2557 ถึง 2559 โดยชาวประมงในพื้นที่อ่าวไทยรูปตัวกออย่างกฤตกรแซ่เอียด ประธานกลุ่มเรือเล็ก จังหวัดสมุทรสาคร ได้ให้ข้อมูลถึงผลจากมาตรการนี้ว่า ในช่วงแรกของมาตรการปิดอ่าว ก็มีชาวบ้านชาวประมงที่ไม่เห็นด้วย เพราะเมื่อปิดอ่าว เรือก็ไม่สามารถออกทะเลเพื่อจับสัตว์น้ำ รายได้ก็หดหายไป แต่พอหลังจากที่มีการเปิดอ่าวแล้ว ปริมาณสัตว์น้ำเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เรือประมงสามารถจับสัตว์น้ำได้ในปริมาณและขนาดที่เพิ่มขึ้น ความไม่เห็นด้วยที่มีการปิดอ่าวก็เริ่มลดลง แต่ตลอด 2 เดือนที่มีการปิดอ่าว ชาวประมงเองก็ต้องปรับตัวพอสมควรเพื่อความอยู่รอด
เราก็มีการประชุมกันประชุมคุยกันว่าถ้าปิดอ่าวแล้วเนี่ยพวกเราจะอยู่ยังไง ในอยู่ไงส่วนประมงพื้นบ้านเนี่ยก็มีการตอนนี้มีการรณรงค์เรื่องทำบ้านปลาเรื่องทำธนาคารปูทำปะการังเทียมมีชีวิตอะไรเงี้ยลดจากล่ามาเป็นเลี้ยงนะเราทำยังไงให้ทรัพยากรอยู่อย่างยั่งยืนเราก็คิดทำของเรากันอยู่ตลอดนะตลอดจะปิดหรือไม่ปิดอ่าวเราก็คิดทำเพื่อความยั่งยืนเพื่อให้ลูกหลานได้ มีกินมีใช้กับทรัพยากรประมงเนี่ยเราคิดทำมาอยู่ตลอดส่วนประมงพาณิชย์เนี่ยก็บางส่วนก็ได้รับผลกระทบเรื่องการจัดระเบียบของทางรัฐบาลนะมันมีการจัดระเบียบด้วยมีการปิดอ่าวด้วยมันเหมือนซ้ำซ้อนทั้งหมดเลยตรงเนี้ยส่วนหนึ่งเขาก็มีการได้รับผลกระทบเรื่องใบอนุญาตเรื่องใบอนุญาตเครื่องมือประมงต่างๆเนี่ยนะก็เป็นส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาที่เขาไม่กระทบเขาก็ออกได้ตามปกติ
แม้การปิดอ่าวจะทำให้ชาวประมงได้รับผลกระทบเรื่องรายได้ในช่วงเวลาที่ห้ามออกเรือจับสัตว์น้ำบ้างก็ตาม แต่หากมองในมุมของการฟื้นฟูและเพิ่มสมดุลของสัตว์น้ำในทะเลอ่าวไทยที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ ก็ถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนในการรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำให้อยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไป